มาแล้วครับขบวน 517 นะครับ กำลังจะผ่านบ้านแฮด 18:05 นะครับมาก่อน 417 นะครับ 417 น่าจะออกเมืองพลมาแล้วนะครับตอนนี้ถ้าไม่ช้านะครับผมไม่ได้กดดูเวลานะครับ แต่ถ้าตามเวลานี้น่าจะออกเมืองพลมาแล้วนะ 417 เมื่อกี้ขี่รถมานี่ถ่าย 532 ไม่ทันนะ ขับรถสวนกับ 532 นะ ผ่านบ้านแฮดแล้วนะครับ 517